สวัสดีจ้า เจอกันกับพลอยอีกแล้วค่ะ กับช่อง PloyJay Story นะคะ EP นี้ทุกคนค่ะกะจิเซาแน่จักหน่อยค่ะ เพราะว่าพลอยไม่สบายนะคะ มาเที่ยวก็เอาเลยค่ะ ทุกคนค่ะได้เรื่องเลยค่ะ EP นี้เดี๋ยวพลอยจะเก็บรายละเอียดให้ทุกคนได้ชมกันนะคะ
Good morning ค่ะ
Good morning จ้า เกาะช้าง Day 2.
วันที่ 3 ที่อยู่ตราดวันที่ 2 นะคะ ที่อยู่เกาะช้างนะคะ ทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้อากาศดีมากค่ะ ไม่มีฝนแต่เมื่อคืนเนี่ยมีฝนนิดหน่อยค่ะ ทุกคนค่ะ ตอนนี้พลอยกำลังจะเดินออกไปหาอะไรกินนะคะ บรรยากาศดีแฮงพี่น้อง พี่น้องนี่ก็สิพี่น้องคะนี่ก็สิเป็นบรรยากาศเช้าวันนี้นะคะ ทุกคนแดดก็แอบแรงอยู่นะ
เช้าวันใหม่ที่เกาะช้างค่ะทุกคนค่ะมื้อนี้พลอยก็หากินอะไรง่ายๆนะคะ วันนี้พลอยเดินออกมาข้างโรงแรมนะคะ ก็จะเป็นร้านอาหารที่อยู่ติดๆกันเลยนะคะ ก็ไม่ไกลมากนะคะ เดินมาประมาณ 1 นาทีถึง 2 นาทีก็ถึงแล้วค่ะ จริงๆเนี่ยร้านอาหารรอบๆเกาะช้างเนี่ยคุยเยอะมากๆนะคะ ทุกคนบางทีเนี่ยก็เลือกกินไม่ได้ว่าจะกินร้านไหนอะไรดี แต่วันนี้อากาศร้อนมากค่ะทุกคน คือร้อนจนแบบว่าพลอยนั่งอย่างเงี้ยก็คือแบบแดดที่ทางถนนก็คือแบบระอุมาใส่หนาเลยอะทุกคนค่ะ แต่ก็ไม่หวั่นค่ะทุกคนค่ะ เพราะว่าดาวสาวก็ออกมาย่างเล่นนะคะ คือมันอยู่แต่ในห้องคือมันไม่ได้ทุกคนเรามาเที่ยวเราต้อง joy ๆคือปล่อยจอยไปนะคะ อันนี้ก็จะเป็นวิวนะคะ ทุกคนค่ะ แล้วก็จะมีรถสองแถววิ่งตลอดเลยนะ ทุกคนใครที่มาจากท่าเรือเฟอร์รี่นะคะจนถึงท่าเรือเกาะช้างเนี่ยทุกคนสามารถนั่งรถสองแถวมาได้เลยนะ เพราะว่ารถสองแถวเนี่ยเขาวิ่งตลอดนะคะ ทุกคนแล้วค่าบริการเนี่ยคิดว่าจะน่าจะไม่แพงเท่ากับแบบว่าเหมารถอะไรอย่างนี้มานะคะ แต่ว่าโรงแรมที่พลอยอยู่อะพลอยต้องบอกเลยนะคะ ว่ามันไกลจากท่าเรือประมาณ 1 ชั่วโมงเลย วันนี้พลอยกินเป็นก๋วยเตี๋ยวค่ะ ทุกคนแล้วก็ยำนะคะ แล้วก็มีสลัดทูน่านั่นเองค่ะมื้อนี้ก็กินแบบเบาๆนะคะ กินพอพี่เป็นพิธีนะคะ พิธีบวงสรวง <laughs> นะคะ ทุกคนคะตอนนี้กินเสร็จแล้วก็พลอยก็สิคิดไว้กับแฟนนะคะ ว่าเราจะกลับห้องไปแล้วก็จะไปว่ายน้ำกันค่ะ ทุกคนค่ะ กิจกรรมยามว่างคือเก่าค่ะ ทุกคนค่ะบ่พ้นว่ายน้ำนะคะ เพราะว่าสระว่ายน้ำคืออากาศดีค่ะ แล้วก็ตกบ่ายๆมาเนี่ยก็ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่นะทุกคนค่ะ เดี๋ยวพลอยสิถ่ายบรรยากาศข้างนอกให้ทุกคนได้ชมกันนะคะ ว่ามื้อนี้เป็นบรรยากาศเป็นแบบ แล้วก็พลอยหวังว่าทุกคนนะคะสิบ่เบื่อพลอยนะคะ เพราะว่าพลอยอยู่ที่เกาะช้างนะคะ 5 วันเลยค่ะ ทุกคนบรรยากาศก็น่าจะเป็นประมาณนี้ค่ะ ทุกคนไม่มีอะไรที่มัน special นะคะ ก็จะถ่ายบรรยากาศวันต่อวันให้ทุกคนได้ชมกันผ่านช่องนี้เลยค่ะปาค่ะทุกคนค่ะได้เลิกไปแล้วค่ะ บรรยากาศนี่ค่ะ ดาวสาวก็ขอมาอันโพสทาจักหน่อยนึงค่ะทุกคนค่ะ ดาวสาวมื้อนี้นะคะ แต่งตัวชิลๆนะคะบ่มีหยังหลายค่ะ เพราะว่าเฮามา relax นะคะ แต่งแบบไหนก็ได้นะคะ สิทธิของเราความสวยมันไม่มี standard นะคะ ทุกคนทุกคนจะบอกว่าผิวฉันเป็นผิวแทนหรือแบบไม่สวยนั่นนู่นนี่เอาเป็นอย่างพี่น้องคือหมุนกล่องจังสั้น อันแฟนก็ได้เนาะค่ะเนาะมาค่ะทุกคนค่ะ อันนี้ก็จะเป็นทางเดินทางรีสอร์ทที่พลอยอยู่นะคะ เป็นบังกะโลเนาะทุกคนเนาะบ้านเป็นหลังๆอะค่ะ บรรยากาศก็ดีนะคะ ทุกคนในส่วนตรงนั้นพี่น้องเห็นกำแพงนั่นก็สิเป็นฟิตเนสนะคะ ทุกคนค่ะ ทุกคนก็สามารถฟิตเนสออกกำลังกายได้เลยนะคะ นี่บรรยากาศร่มรื่นดีมากทุกคนค่ะนี่ทุกคนเห็นบ่บรรยากาศดีดีข่อยตกใจอันนี้ข่อยย่างมากกลางคืนข่อยตกใจอันหุ่นปั้นอันนี้ไหมพี่น้อง <laughs> ระหว่างทางที่พี่น้องได้ย่างไปนะคะ ก็สิมีแบบธรรมชาติต้นบักพร้าวนะคะอุ้ยต้นมะพร้าวนะคะ ทุกคนค่ะ <laughs> ต้นบักพร้าวแล้วก็มีแบบว่าดอกจำปาดอกพุทธรักษาอีหยังนั่นไปค่ะ ทุกคนค่ะบรรยากาศดีดีค่ะ นี่ค่ะ ทุกคนพลอยก็จะแบบว่าแนมอันนั้นแนมอันนี้ไปเนาะค่ะเนาะเพราะว่าบรรยากาศมันดีมากจริง ๆ ค่ะ ในส่วนตรงนี้จะเห็นทั้งภูเขานะคะ แล้วก็มีความแบบว่าดีไซน์ของโรงแรมนี้ก็จะแบบไม่ได้สูงจนแบบอะไรนะคะเขาจะมีความเป็นบาหลีนะคะ นี่อันนี้แฟนกับมา relax นะคะ นี่จะเป็นบรรยากาศช่วงบ่ายค่ะ ทุกคนค่ะแดดกำลังมาแล้วค่ะ นี่ทุกคนจะเดี๋ยวพอจะถ่ายรอบๆให้ทุกคนได้เห็นกันแบบชัดๆนะคะ ว่าบรรยากาศโรงแรมนี้ดีแค่ไหนนะคะ แล้วก็ทุกคนค่ะแทบจะไม่มีเสียงรถมอไซค์แบบแง้นแง้นแง้นอะไรอย่างนี้ไม่มีเลยนะทุกคน อันนี้คือการแบบ relax พักผ่อนจริง ๆ เลยนะคะ ทุกคนนี่คือการแบบว่าปล่อยจิตปล่อยใจ ให้ทะเลฮิวใจเลยค่ะ ทุกคนนี่คือบรรยากาศดีมากนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นโซนนั่ง drink นั่งดื่มค่ะ ทุกคน แล้วก็ตัดภาพมาอีกโซนนี้นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็น beach bar ค่ะ ทุกคน ทุกคนก็สามารถสั่งกาแฟหรือเป็นพวกชาแบบว่าให้มัน fresh อะไรอย่างเงี้ยสดชื่นก็สามารถนั่ง drink นั่งดื่มได้เลยนะคะ แล้วก็จะมีในส่วนของแบบ บาร์บีคิวนะคะ ทุกคนก็สามารถสั่งได้เลยค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็น wine bar นะคะ ก็ทุกคนสามารถแบบมานั่งมาดื่ม drink ได้นะคะ ก็จะเป็นแบบว่าใครที่ชอบดื่มไวน์หรือแบบค็อกเทลอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถมานั่งจุดนี้ได้นะคะ ทุกคนค่ะ แล้วก็มีแบบว่าเป็นแบบนั่งตรงนู้นนะทุกคนที่เป็นแบบเต็นท์สีแดงๆก็สามารถแบบมาฮันนีมูนอะไรอย่างงี้กับคู่รักได้นะคะ บรรยากาศดีสุดๆไปเลยจ้าแม่ นี่ก็จะเป็นบ้านเป็นหลังๆนะคะ ทุกคนค่ะผู้ใดมาเขาก็จะเลือกแบบโซนที่แบบว่า เออแบบเปิดหน้าต่างมาแล้วแบบ feel ตอนเช้าแบบเห็นทะเล อะไรอย่างเงี้ยทุกคนจะเห็นนะคะ นี่เป็นบรรยากาศดีคักพี่น้องแบบว่าวิวทิวทัศน์คือได้เลย มีต้นมะพร้าวแล้วก็แบบอุ้ยคือมันได้เลยอะแล้วแบบสิ่งก่อสร้างของโรงแรมเนี้ยคือไม่ได้สูงจนบังทิวทัศน์ทะเลแบบไม่ได้สูงจนบังทิวทัศน์ภูเขาอะไรเงี้ยคือมันดีนะทุกคนโรงแรมนี่ก็คือว่าตอบโจทย์นะคะพลอยก็มาขอถ่ายรูปแน่จักหน่อยหนึงพี่น้องคะเก็บบรรยากาศเก็บรายละเอียดมาให้พี่น้องเมืองนะคะ ตกเย็นมานะคะ ทุกคนประมาณ 4-5 โมงพลอยก็มานั่งชิลชมพระอาทิตย์ตกดินค่ะ ทุกคนค่ะก็ขอเป็นสวีทแน่จักหน่อยหนึ่งนะคะ ขอเวลาสวีทแล้วพลอยก็มากินอะไรก็ไม่รู้เขาเรียกว่าอะไรไม่รู้ชื่อภาษาอังกฤษนะคะพลอยนั่นก็จำชื่อบ่ได้แล้วก็เอิ้นบ่ถึงเนาะพี่น้องเนาะแต่ก็บ่เป็นหยังค่ะ อันนี้ก็เก็บบรรยากาศมาให้ทุกคนได้ชมกันนะคะ คุณเจก็สั่งเป็นกาแฟค่ะ coffee นะคะ ทุกคนพลอยก็สั่งเป็น สับปะรดปั่นค่ะ ตรงนี้นะคะจะมีในส่วนของแบบว่าเป็นแคมปิ้งด้วยนะทุกนี่ก็เป็นบรรยากาศเกาะช้างวันที่ 3 นะคะ ตัดภาพมาค่ะ คุณเจก็เลยโทรหาพ่ออันอยากให้พ่อมาอยู่นำเนาะค่ะเนาะแล้วก็อยากให้พ่อมาเที่ยวด้วยนะคะ แต่ว่าช่วงนี้พ่อคุณเจไม่ค่อยสบายเท่าไหร่นะคะ ก็เลยยังเดินทางไม่ได้เนาะทุกคนเนาะก็เข้าใจค่ะ เพราะว่าพ่อของคุณเจอายุเยอะแล้วค่ะ ทุกคนค่ะอายุหลายกว่าแม่เด้อค่ะ แม่คุณเจเนาะค่ะเนาะโอเคนะคะ ตรงนั้นที่ทุกคนเห็นนะคะ ก็จะเป็นร่มสีฟ้าๆนั่นก็คือโรงแรมที่พลอยอยู่ค่ะ เดินมาแป๊บเดียวก็ถึงร้านที่เป็นเหมือนแคมปิ้งอะค่ะ ทุกคนค่ะบรรยากาศดีเหมือนกันนะพลอยชอบมานั่งร้านนี้ค่ะ แล้วก็แบบว่าร้านที่พลอยชอบมานั่งนะคะเขาก็จะมีโซนแบบว่าน่ารักน่ารักให้เฮาถ่ายรูปเนาะค่ะเนาะอันนี้ก็คือพลอยออกมาสำรวจเดินคนเดียวนะคะ ทุกคนก็จะเดินไปเดินมาแบบน้ำใสมากแล้วก็เห็นปลาเป็นฝูงเลยนะคะ ทุกคนค่ะ แต่มันมีที่แบบพลอยโชคร้ายกว่านั้นนะทุกคนทุกคนจะได้เห็นต่อไปนี้นะคะ ก็คือว่าตื่นเช้าวันที่ 3 ที่อยู่เกาะช้างทุกคนค่ะพลอยท้องเสียหนักมาก ทุกคนค่ะแบบกินอะไรไม่ได้เลย ที่ทุกคนเห็นอยู่จะเป็นโจ๊กนะคะพลอยสั่งมาจากโรงแรม อาการที่พลอยเป็นนะคะ ก็คือมีอาการถ่ายหนักมาก แล้วก็แบบอ้วกอาเจียนตลอดเลยเวียนหัวมากทุกคนพลอยนอนซมอยู่แบบ1วันเต็มๆเลยอะวันที่ 3 นะคะ ก็คือไม่ได้ออกไปไหนเลยพลอยออกไปนะคะ ออกแต่ช่วงตอนเย็นเนาะค่ะเนาะออกให้มันแบบว่าออกไปเดินให้มันแบบว่ามีแฮงอย่างเสียค่ะ พี่น้องเพื่อแบบว่าให้ร่างกายมันแบบว่าฟื้นฟูแบบดีขึ้นมานิดหน่อยอย่างเงี้ยแต่มันก็แบบมันช่วยอะไรไม่ได้เลยทุกคนค่ะพลอยไปนั่งดูประมาณ 5 นาทีเงี้ยพลอยก็แบบลุกออกมาเลยเพราะว่ามันจะอ้วกนะคะ ทุกคนแต่เอาอีหลีแต่พลอยก็บ่โทษไผนะคะพลอยโทษตัวพลอยเองนี่แหละค่ะทุกคนเพราะว่าพลอยกินเยอะมากกินแบบว่ากินอาหารมากกว่าที่แบบที่พลอยให้ทุกคนได้เห็นกันนะคะ ทุกคนค่ะ แต่ก็ยังดีหน่อยนะคะ เพราะว่าพลอยอ่ะมียาฆ่าเชื้อติดไปแล้วก็มีเอโมเดียมนะต้องบอกเลยนะคะ ว่าถือว่าคุณเจเนี่ยเป็นคนที่รอบคอบมากๆ เพราะว่าคุณเจจะพกยาพวกนี้คือติดไปด้วยทุกที่ที่แกไปนะคะ แต่ว่าพลอยเนี่ยเป็นคนที่ไม่ค่อยรอบคอบเท่าไหร่นะคะ พี่นี่พลอยก็ต้องขอโทษพี่น้องหลายๆค่ะบ่ได้มาอัปเดตอีหยังหลายให้พี่น้องเบิ่งเลยจ้าแต่บ่เป็นหยังค่ะ EP หน้าเฮามาพ้อกันใหม่เนาะจ้าพี่น้องขอบคุณหลายๆจ้า